ทุกคนเนาะอ่ะสบายดีคนเกิดบ้านผุดกังเวน้นอีกเถอน,นึงนอะนทีว่าอยู่ในสองออนแอร์ไลฟ์สดสองแม่ขวัญใ,นะใจเนาะขวัญใจเพื่อนบุญนาคเนาะผุดกังเวนนะ้นเนาะผู้ได้เกิดผุดกังเวน้นพิมพ์ขามาเลยขอผุดกังเว้นล้วนๆเนาะส่วนอาทิตย์ที่สิบเก่าวาที่เสาหานะปี2 0ง3ันคุณเกิดผุดกังเวนนะ้นเนาะเออปี2 0ง4ขอโทษเด้อปี2 0ง4นี่คุณเกิดผุดกังเวน้นประจำ อาทิตย์ที่ซิบเก่าเนาะหาที่เศร้าหาจะเป็นแนวใดเนาะเป็นดวงโดยรวมเนอะทุกคนเด้อคนเกิดบ้านผุดกลางเว้นจะเป็นแนวใดไผ่ใบทมิตของคนผุดกลางเว้นมาเลยเจ๊ถวยตื่นเต้นเป็นบอกว่าคนผุดกลางเว้นเนาะในอาทิตย์นี้เนาะหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่ากําลังน้าเนินอยู่เนาะ หากว่าคนผุดกังเว้นเนาะจะลงมือทำเหตุธุรกิจอันใดอันหนึ่งเนาะจะประสบผลสำเร็จแต่ห้เลือกเบิงว่าสิ่งใดทีคนผุดกังเว้นเนาะถนัดห้ลงมือทำเนาะคอนว่าอย่าเลือกายอันลรยอย่างแต่คนผุดกังเว้นในส่วงอาทิตนี้เนาะตนอาทิตนี้จะมีผลกำไรเออในสินขาเนาะในหนาเวียง ในการข,า,ขายจะามีโศกหลาบลอยเด้อทุกคนเนาะไพ่บอกว่าคนพูดกลางเว้นจ้ามีโศกหลาบลอยนี่สูงถึงเก่าิบเก่าปรเซ็นคนพูดกลางเว้นเนาะเป็นดวงทีโศกดีเพื่นนนนอนมมอว่าคนพูดกลางเว้นนี่เนาะโต๊ะหนาโมไลโต๊กไฟโบ๋ไหมเนาะเพื่อนว่าทุกปัญหาทีเขามาหาคนพูดกลางเว้นพูดกลางเว้นสามารถแก้ไข หนาต่างได้เนาะแก้ไขทั้งทั้งหลังก็ได้ทั้งหนาก็ได้เนาะพอว่าคนพูดกังเว้นเป็นคนทีเข่าใจโลกสูงเนาะเป็นคนทีก่าแสดงออกถึงศักยภาพเนาะทีตัวเองเฮ็ดยู่ไฮเดนเนาะถามว่าคนพูดกังเว้นเนาะขายเครื่องในโลกออนไลน์เดอ้อฟังเดอ้อ จ้ามีค่วมปังสูงเนาะจะมีออเดอร์เขามาสั่งล้วล้วเนาะเงินนี่มาทุกทิศทุกทางเลยเนาะคนพูดกลางเว้นนี่ออเคือเทแห้งโบเซียหละเด้อเพื่อนว่าได้มากได้ผลมีผลกําไรแต่พูดกลางเว้นเนาะเพื่อนบอกว่ายาโรบไลจนเกินไปยั้งกัจยาเคสอันนั่นกัจยาเคสอันนี้กัจยาเคสให้เลือกเฮ็ดเท่าทีตัวเองเฮ็ดใดเนาะเฮ็ดเหือเฮ็ดแห้งเขาเองเน้อยาว่างแผนหลายอันเนาะจังน้อยนี่ มันลุดมือไปแล้วเขาจะขาดทึนเนาะพูดว่าในส่วนอาทิตย์นี่เนาะคนพูดกังเวนเนาะจะมีคววมโศกดีสูงเนาะห้ตัดสินใจเฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองเดดเนัดเฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองเฮ็ดได้เด้อบมแมนว่าคนอื่นขามาแนน้ำโอ้พูดกังเวนอันนัตอันนี้ไปคล้ายประเด็กเนาะไปคล้ายไปแหงเนาะโน่นนี่นั่นร้ายอันรลายยายาเฮ็ดเนาะห้เฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองเฮ็ดปัจจุบันนี่หายดีที่สุดแล้วจ้าสางสางยัง สางควมเจริญข่วมอุดมสมบูรณ์ห้กับคนเกิดพูดกลางเว้นได้เนาะเพ่นบอกว่าเนาะแล้วไพ่ใบที่สองของคนพูดกลางเว้นแฮงแมนแฮงแมนมาบอกว่าพูดกลางเว้นนี่เนาะเมื่อยกับหนาเวียงเมื่อยกับคนในเอือนเมื่อยกับการดำรงชีวิตเมื่อยกับการบริหารบริหารอย่างบริหารตัวเองบริหารกับคนในครอบครัวบริหารธุรกิจของตัวเองเพื่อนบอกว่าคนพูดกลางเว้นในส่วนนี้เนาะ เมื่อยเมื่อยร้ายอ่านหลายอ,อย่างแต่กกโบเป็นปัญหาไห้กับคนผูดกังเว้นเนาะพูดมาคนผูดกังเว้นในส่วนเวลานี่เนะาะไล่ใจไล่ใจร้ายเนาะพูดมาแต่ก็สามารถประคับประคองได้เนาะเพราะว่าคนผูดกังเว้นมีสติปัญญาดีมีคววมหอบขอบเนาะสามารถสอกทิศท,ทางแรงเงื่อนไห้กับตัวเองได้เนาะ คนพูดกังเว้นเป็นคนทีมีควาวมหาพิดสอบสูงเนาะแฮงแมนมาบอกว่าคนพูดกังเว้นเป็นคนทีมีควาวมหาพิดสอบสูงในกลางอาทิตย์นะี้เนาะคนพูดกังเว้นจะได้จ่ายเงืนก่อนหมกใหญ่เนาะแต่กบกเป็นปัญหาเหตุให้คนพูดกังเว้นนี่สางไล่รับเนาะให้แกตัวเองได้เดีย๋ยวผนว่าส่วนคนทีเป็นโสดเนานะผนว่าคนโสดน,นี่อยากอยู่เก่ากลัวเม้ามัม่ว ในโลกตัวเองจนเกินไปเด้อพอมว่าให้ปล่อยว่างเนาะยาสูดใส,ส่ีวิตแบบโพดูเนะาะพอกว่าพูดกังเว้นยาใส,ส่สีวิตแบบโพดทูเนาะให้เปิดใจเปิดโลกกวงวงเนาะ หากาสแสดงออกเนาะยาสูญญานกลัวยาสุนาอยในบางสิ่งที่เฮาเห็ุถือเนาะคนบอกว่าสิ่งที่เฮาเหตุบ่ถือจงถิ่มมันไปเนาะห้เริ่มตนชีวิตใหม่แล้วเนาะคนทีมีครูเนาะผลมาคนทีมีครูเป็นคนทีมีความหาผิดสอบสูงบอกว่าจะเป็นหนาเบียการเงินการงานธุรกิจต่างๆคนพูดกันคื้นนี่เป็นคนทีบ่าเข้าใจในโลกแห่งสัจจะทมเนาะผลมนว่าแต่แต่ยังแต่เหตุหายตัวเองเนี่เจ็บสมองเนาะอยากหนีไปไกลๆเนาะอ,อย่า ใส่ชีวิตแบบโดดเดียวอยากอยูครับตัวเองให้ร้ายขืนเนาะว่าในส่วนกลางอาทิตย์นี้คนพูดกลางเว้นนี่เนาะจะมีการใส่ใจวัตถุเงินคน้ามนี่เป็นก่อนใหญ่แต่วัดวัด,วดจ่ายเป็นก่อนใหญ่แล้วจ้าได้รับควมผ่าภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองจ่ายไปเนาะรือไม้ถึงว่าสิ่งที่เหตุไปเนี่ยเนาะเป็นหมกว่าจ้าได้ฮับหมาครับพ้นเนาะเริ่มต้น กลางอาทิตย์นี้จะได้ใจสูงเนาะเพื่อนว่าแล้วสิ่งที่ทําอยู่เนาะจะเกิดมาเกิดพ้นสางพ้นกำไรให้ได้บ้างเถื่อนเนาะคนพุดกลังคืนเออพูดกางเวทเนาะเขาถทษอาจจะลงทุนในการขาการขายอันใดหนึ่งเนาะต้องสโลโตเพื่อนบอกว่าเออต้องการขากายในกลางอาทิตย์นี้จะสโลโตเนาะแต่ว่ากบเป็นปัญหาแต่คนพุดกลังเวทสามารถผ่านจุดนี้ไปได้เนาะสิ่งที่สําคัญเนาะไ้ละมันระว่างเนอะการเปรเพ่เฮือนซ่านบานซองเนอะ ออให้กวดกาเบิงห้ดีๆหรือว่าเป็นโทฮักโทเพออ่างซึมอ่างยังให้กวดเบิงเนะาะห้ไปปัวแปลงเพื่อว่าบองหายการเงินนี่หัวไหลเออเพื่อเสริมสาง่งดวงห่วงจุยเนาะของตัวเองหรือว่าดวงห่วงจุย๋ยเฮือนของตัวเองให้ดีขึ้นเนาะไหลมีเงินเข้ามาเห็ใหาย้นเกิดบ้านพูดกังเวนสามารถประคับประคองลายหับลายจ่ายได้เนะาะผนบอกว่านเนาะ ส่วนผ่ใบที่สามเด็กถือเหรียญเนาะเด็กถือเหรียญมาบอกว่าคนผูดกลางคืนเนาะเขียดกับกินบกเขียดกักินกองทัพต้องเดินด้วยทอกเนาะคนผูดกลางเว้นนี่เนาะจามี ผูหน่อยๆเนาะหรือว่าได้มูเพื่อนเนาะหรือว่าได้ลูกได้ล้านขาถาบริวารอายุหน่อยจ้ะนําผาข่วมโศกดีเขามาหายคนพูดกังเว้นเนาะพูดกังเว้นจ๋ามีโศกลาบจากเด็กเด้อถาว่าพูดกังเว้นฝันเห็นเด็กหน่อยเนาะเด็กหน่อยจะหายโศกเด้อพูดกังเว้นเนาะหายฟังไ้เด้อการเงินการงานถ่ายอาทิตย์นี่คนพูดกังเว้นจะามีข่วมปังปริเยเนาะถาว่าขายเครื่องในโลกออนไลน์จะามีข่วมสําเร็จสูงแต่คนพูดกังเว้นต้อง เอาคว่ำงามมากก่อนเออต้องแต่งโตงให้ตัวเองงามงามเห็นให้ตัวเองดูดีเพื่อดูดซับพลังงานท่าบวกเนาะของจักรวาลนี้เขามาหาเฮาเนาะถ้าหากว่าคนใดที่ว่าเกิดพูดกังเว้นเนาะให้เสริมดวงขอจากสิงสศักซิด เด้อได้เนาะจากพอเม่คุณคูบาอาจารย์ได้เนาะหรือว่า,าไปอาบน้ำรดน้ำมนต์และถวายคาหนามค่าไฟได้เดออิมนว่าคนพูดกังเว้นในส่วงอาทิตย์นี้เนาะคนบอกว่าต้นอาทิตย์นี้จ้าได้มีลาภผลเนาะจากการเสียงโศกเดออิมนว่าจากการเสียงโศกจากเลขทูหรือว่าเดินาทางไปในสถานที่ซักซิ์เดินทางไปในสถานที่ศักซิดได้หนึ่งเนาะเห็นเลกทูสิว่าเขาจูดไปแล้วนะ ซื้อได้เด้อบบจะเป็นว่าเขาตรงจูดเองเนาะสื่อได้เนาะท้าว่าอยางมีโศกมีลาภหายเด้งหน่อยโจษหายเนาะสื่อหายเด้อจ้ามีค่วมโศกดีถ้าหากว่าเป็นโภขาเศร้าขายเศร้าเกษตรกรเนาะเห็ดหัวเห็ดสวนเนาะกาจะได้มีหมาค้นกําไรนี่สูงเรื่องคุบอกว่าเออในส่วนอาทิตนี่เนาะคนว่าแต่กลางอาทิตย์หันจากปวดสมองแนนเล็กน้อยเนะาะใส่ใจเงื่อนคำหลายหลวงเนาะแต่ว่าคนเกิดบ้านพูดกลางเว้นนี่จ้าได้ฮับโศกเนาะใน ในอาทิตย์นี้เนาะเผื่อว่าถ้าเป็นการค้าขายจะได้หับกําไรมาหาศาลเนาะ,ะกลางอาทิตย์นี้จะได้จ่ายเงินหลายหลวงเนาะแต่ก็บกเป็นปัญหาให้กับคนมันพูดเพราะว่าคนมันพูดสามารถหาแหละหาแหล่งทึ้นได้เนาะมุ้เงินได้เป็นคนที่ว่ามีความสลาดและนักแหน ในการทำมาหากิ road, <establishing> นเะนาะอลไก็ว่างแผนโขบพัวได้ดีเป็นว่าในถ่ายอาทิตย์นี่เนาะผนบอกว่าคนวันผุดกลางเวทจ้ามีโศกจากเด็กจ้าได้เงินเนาะเงื่อนเป็นก่อนเดิ่ผบอกว่าเงื่อนเป็นก่อนเขามาหายข้นผุดกลางเวทเนาะบางที่คนพุดกลางเวทอาจจะมีความโศกดีเนาะจากความฝันเ้อจากความฝันหรือเลขถูกจากสถานที่ศักซิทเข้าไปกราบสถานที่ศักซิทบนใด้บนหนึ่งขนาดที่ว่าเข้าอยากไต่ถูกแต่ว่าเข้าไปเห็นถูกเขาไต่ไปแล้วไปเลยเนาะ ไปเลยชื่อเลยแล้วสิ่งที่เสริมดวงห้กับคนพูดกังเวนเนาะพูดกังเวนเพิ่นบอกว่ามีซิกเซนแห้งเนื้อเพิ่นว่ามีญาณอย่างหูได้เนาะเพิ่นว่าถ้าว่าพูดกังเวนเดินทางไปในสถานที่ศักดิ์สิิทธ์ไก่หนามเนาะเพิ่นว่าไปขอพรเออคืออยู่เมืองปักเซ่นี่เนาะจะมาอยู่หอศพเซ่เนาะจะมีพระแม่กวนอิมเนื้อหายไปไต่ถูกขอพรพระแม่กวนอิมเนาะขออธิษฐานเพิ่นขอความอุด,ดมสมบูรณ์เพิ่นให้เพิ่นเมตตาเฮาให้สร้าง พลังงานทางบวกให้เฮาให้ทรงเสริมเฮาให้เกิดมาเกิดพ้นในหนาเบียกการเงินการงานใดเนาะถ้าว่าอยู่แหงไกลเนาะหรือว่าอยู่ในเพื่อนตัวเองคือ K Man เฮ็ดคือแม่เนาะมีสิ่งซักซิดอ่าเป็นผู้ยิ่ง,งเนาะหรือว่าขอพรพระเมทรลณีได้เด้อผมบอกว่าขอพรพระเมทรลณีนนได้ขอพรจากพญานาคได้เด้อผมบอกว่าคนพูดกลางเว้นเนาะจะมีควาวมปังเนาะในถ่ายอาทิตย์เนาะส่วนไผ่ใบที่สามเห็นบ่ราชินีเหรียญ ลาซี่นี่เหรียนมาบอกว่าขั้วมุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นหายครับคนพูดกลางเว้นเนาะเพ่บอกว่าพูดกลางเว้นนี่จามีดวงเดินทางไกลเนาะเออพูดกลางเว้นนี่จามีดวงเดินทางไกลเพื่อไปเจรจานาเบียก,การงานหรือไปหาเอาสินค้าตัวใหม่เพื่อมาทํา กำไลห่ยกับคนพูดกังเว้นเด้่หมมาในถ่ายอาทิตย์นี่คนพูดกังเว้นจ้าปังโพลิเยเนาะจ้ามีเงินเขามาเป็นเงินก่อนเนาะสิ่งทีโลก่อยสิ่งที่ต่างใจสิ่งที่วังไววจ้าได้หับหมารับพนเกิดคววมสําเร็จเนาะุ่ณมาซื้อที่เสริมดวงขอพรจากพาระเมกวนอิมเด้อพระโพธิสัตว์พระแมกวนอิมหรือหาหากว่าเฮาอยู่เฮือนเนาะกิ๊กเขาไปเลย youtube บดบูซาพระแมกวนอิมหรือบดบูซาพระแมทลรณีได้เด้อ บดบูซาพาเมกวนอิ่มหรือพาแมทอรณนี่ได้และจากนั้นเนาะยิงสางค่วมพลังงานทางบวกทาว่าภัยเกิดพุดกังเว้นเนาะมีองค์พญานาคบูซาให้สูตรม่นบูซาด้วยผ่าขาา้าทาพุทธคุณธรรมคุณสังคคุณและสูตรวีลูป,ปักเขบูซ่าเสริมดวงปรามีของสิงซักซิแก์แหลกะดวงของเฮาเนาะให้จูนกันแล้วค้นพูดกังขึ้น เออพูดกังเว้นจ้ามีความสศกดีและสมหวังเนะาะอาเลขนาไพานะ่เนาะเพื่อให้คนพูดกังเว้นเอาไปเสริมดวงเนาะไปหมุนไดนะ้เนาะเพิ่นบอกว่ามีเลข6เนาะเลข6เลข0เลขห เลขหกเลขศูนย์เลขหกเ, 0, เ 6, นาะอยากซื้อปีนความปีนงไงสักแข้งแข่งหัวยอ้สังเฮ็ดไปเลยเนาะซูมไปเลย <c oughs> อันนี้เป็นเลขซื่อเสริมดวงของคนเกิดผูดกลางเว้นเนาะเพื่นบอกว่าทายอาทิตย์นี้เนาะคนผูดกลางเว้นเนาะอาจจะได้เดินทาาเนาะไปต่างเมืองต่างแขวงเพื่อสางไล่หับไล่หับได้เนาะกำไลได้เด้อไปว่า จ้ามีสิ่งดีๆเขามาหาสิ่งซักซิดผู้ยิ่งจ้าหายโศกเด้อสิงซักซิดผู้ยิ่ง,งจ้าหายโศกเด้อถ้าหากว่าเดินทางไปในสถานที่ซักซิดได้หนึ่งเนาะที่ว่ามีพระเมกวนอิมบอยอยู่เทิ่ยงพูดเสลาบอวัดน้องบวัวเออบานขั้นแย่งมีพระเมกวนอิมไปขอพรได้เด้อทุกคนเด้อไปขอพรแลลวเอาถูบเลขหันไปไต่ก็ได้หรือว่าเขาจ้าไต่ไปแล้วจะเห็นเจ้ากสือเด้อคนเกิดพูดกลางเว้นเด้ออย่าลืมเนาะ พูดกลางเว้นมีความโศกดีแต่อยากหายเลือกเห็ดทีตัวเองทนัดเนาะทีทนัดอยาเลือกหลายอยาเป็นคนหลายใจคนพูดกลางเว้นอยากหลายใจเด้อคนบอกว่าและสิ่งที่สําคัญเนาะพูดกลางเว้นนี่มียัง มีเสน่ห์แกเพจตรงขามเนอคนพูดกลางเว้นนี่เป็นคนมีเสน่ห์เ้อเป็นคนมีเสน่ห์ปากว่าว่าจานาอมีสินเพื่อนบอกว่าเออมีสินแต่กะเป็นคนที่ว่ามักจบมักงามเน้องสางห้อยยิิมให้ครับทุกคนและทุกคนที่ว่าอยู่ไก่มีความสุกเพื่อนบอกว่าคนพูดกลางเว้นเป็นคนตลกเฮ่ห่าน้องสางเสียงหัวสางห้อยยิ้มให้กับคนที่อยู่อมคางได้นาอแต่ว่าเพื่อนหันเป็นคนที่ว่าถูกใจเอง พูดกลางเว้นเนี่ยอยากเป็นคนถูกใจเองก็ถือว่าทานไปนเนาะคนเกิดพูดกลางเว้น